สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่านและนักเรียนที่น่ารักของครู วันนี้ครูจะสอนทำขนมเค้กทุเรียนโดยไม่ต้องใช้เตาอบนะคะ เป็นเค้กทุเรียนแบบนึ่งค่ะ เราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยนะคะ จะสังเกตได้ว่าขนมเนี่ย นุ่มมากเลยนะคะ แล้วก็น่ารับประทานมากด้วย เรามาเริ่มต้นกันที่แป้งเลยนะคะ ครูใช้แป้งนะคะ เป็นแป้งเค้กอยู่ที่ 250 กรัมค่ะ ครูจะเทใส่ลงไปในที่ ร่อนแป้งเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ไม่เสียเวลา ค่ะทำไปด้วยเลย แล้วก็บอกสูตรไปด้วยเลยนะคะ แป้งเค้ก 250 กรัมค่ะ ผงฟู 2 ช้อนชาค่ะ ผงฟู 2 ช้อนชานะคะ ใส่ลงไป ตามด้วยเบกกิ้งโซดาค่ะ เบกกิ้งโซดาประมาณ 10 กรัมนะคะ ค่ะ เบกกิ้งโซดาประมาณ 10 กรัมโรยลงไป เกลือค่ะ ครูใช้เกลืออยู่ที่ครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการร่อน 3 รอบนะคะ รวมกันค่ะ พอร่อนแป้งครบ 3 รอบแล้วนะคะ เราก็จะวางพักไว้นะคะ เราก็จะมาเตรียมสูตรต่อไปค่ะ เราก็จะมีทุเรียนที่สุกมากๆมานะคะ ค่ะ ปริมาณมากน้อยแล้วแต่เราชอบใจเลยนะคะ สุกมากๆ ไม่ว่าจะเป็นชะนีหมอนทองก้านยาว ค่ะ หรือชนิดใดก็ได้นะคะ ที่สุกมากๆ หอมมากเลยค่ะ เนื้อทุเรียนค่ะ เนื้อทุเรียน เราก็นำมายีหน่อยนะคะ ใช้เนื้อทุเรียนอยู่ประมาณ 360-400 กรัมค่ะ เป็นเนื้อทุเรียนเราก็ยีนะคะ ยีให้ เละๆหน่อยนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ประมาณ 120-150 กรัม แล้วแต่เราชอบหวานมากหวานน้อยนะคะ ไข่ไก่ค่ะ ครูใช้ประมาณ 3 ฟองนะคะ เราก็ตีไข่นะคะ ให้ไข่เขาแตกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ 3 ฟองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำมันพืชค่ะ น้ำมันพืชค่ะ ครูใช้อยู่ประมาณ 120-130 กรัมนะคะ แล้วแต่นักเรียนนะคะว่าชอบความมันมากมันน้อยนะคะ นมสดค่ะ นมสดชนิดจืดนะคะ ครูใช้อยู่ที่ 100 กรัมค่ะ นักเรียนจะใช้เครื่องนะคะ เครื่องตีแบบเป็นมือถือก็ได้นะคะ เป็นตะกร้อมือถือก็ได้ หรือจะเป็นเครื่อง แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ใครสะดวกที่มีนะคะ ครูจะนำทุเรียนใส่ลงไปค่ะ นำเนื้อทุเรียนใส่ลงไปหมดเลยนะคะ ที่เรา บดไว้พอหยาบๆนะคะ เราก็ใส่ลงไปในเครื่องค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเปิดเครื่องนะคะ ค่ะ ครูก็ตีพอคร่าวๆนะคะ เสร็จแล้วครูก็จะใส่น้ำตาลลงไปค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ ที่เราวางไว้เราก็จะใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็ทำการ ตีเนื้อทุเรียนนะคะ ให้ผสมเข้าไปกับน้ำตาลทรายค่ะ พอเขาเริ่มละเอียดประมาณนี้แล้วนะคะ ครูก็จะใส่น้ำมันลงไปค่ะ น้ำมันพืชค่ะ ทยอยใส่ลงไปหมดเลยนะคะ แล้วก็เปิดเครื่องเบาๆ ค่อยๆตีนะคะ เปิดเครื่องเบาๆ แล้วก็ค่อยๆเร่งเครื่องขึ้น ตีให้เขาผสมเข้ากันค่ะ ลักษณะพอเขาเข้ากันประมาณนี้แล้วนะคะ ครูก็จะใส่ไข่ค่ะ ที่ผสมไว้นะคะ ลงไปนะ ไข่ที่เราตีผสมไว้ลงไปค่ะ แล้วก็จะเปิดเครื่องเบาๆ แล้วก็ค่อยๆเร่งขึ้นเร่งขึ้น ตีผสมให้เขาเข้ากันค่ะ จะปิดเครื่องนะคะ แล้วก็ปาดอ่างค่ะ เป็นระยะระยะนะคะ ปาดอ่างโดยรอบเป็นระยะ แล้วก็เปิดให้เขาตี เห็นไหมคะ ไข่กับ ทุเรียนนะคะ แล้วก็น้ำมันน้ำตาล ละลายเข้ากันแล้วนะคะ ผสมละลายเข้ากันแล้ว เดี๋ยวครูขอตีอีกครั้งหนึ่ง แล้วเดี๋ยวครูก็จะใส่นมค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่นมลงไปนะคะ ใส่ลงไปหมดเลยค่ะทีเดียว จากนั้นเราก็เปิดเครื่องค่ะ เบาๆนะคะ แล้วก็ค่อยเร่งเร่งขึ้นนะคะ ช่วงนี้เราจะทำการปิดเครื่องนะคะ แล้วก็ปาดอ่างเป็นระยะระยะนะคะ เพื่อ ให้เขาคลุกเคล้าส่วนผสมให้ ตีเนียนละลายเข้ากันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวขอตีอีกครั้งหนึ่งให้ละลายเข้ากัน แล้วเดี๋ยวเราจะใส่แป้งค่ะ ช่วงที่ตีละลายเข้ากันนี้นะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะตั้งน้ำ ลังถึงนะคะ โดยใส่ถ้วย นะคะ ใส่ ถ้วยกระทงไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดไว้คอยได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราจะเห็นว่าทุกอย่างเนียนละเอียดเข้ากันดีแล้วนะคะ เนียนแล้วนะคะ เนียนละเอียดเข้ากันดีแล้ว ทีนี้ครูก็จะใส่แป้งลงไปค่ะ แป้งครูจะแบ่งใส่เป็น 3-4 ครั้งนะคะ ใส่นะคะ ใส่ลงไปครั้งที่1 แล้วครูก็จะคลุกเขา เบาๆ ครูยังไม่เปิดเครื่องนะ แล้วครูก็ใส่ครั้งที่2ค่ะ ยังไม่เปิดเครื่องนะคะ แล้วก็คลุกไปค่ะ คลุกไปเขาจะได้ไม่เป็นฝุ่งฟุ้งขึ้นมา ฟุ้งขึ้นมานะคะ แล้วก็ใส่ครั้งที่3ค่ะ ก็คลุกเขา เข้าไปค่ะ คนเข้าไปให้เขาทั่วๆเบาๆนะคะ แล้วก็ครั้งที่4ค่ะ ครั้งสุดท้ายนะคะ ใส่หมดเลย ทีนี้ค่ะ พอเราคลุกไปเบาๆนะคะ แล้วเราก็จะเปิดเครื่องขึ้นมาให้เขาตีเบาๆนะคะ ให้เขาตีเบาๆ ถ้าตีแรงเนี่ยเขาจะฟุ้งกระจายค่ะ อันนี้คือแป้งเค้กที่เราผสมเอาไว้เนาะ เห็นไหมง่ายไหมนี่เสร็จแล้วนะเนี่ย ตอนนี้เราก็ตั้งลังถึงไว้ได้เลยนะคะ ค่ะ ตั้งลังถึงแล้วก็นำ ถ้วยจีบนะคะ ที่เราจะใช้นึ่ง เราก็ ใส่ ลังถึงไว้เตรียมนึ่งได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักใส่ เอาละ ทีนี้ครูก็จะเปิดเครื่องเบาๆนะคะ ทีนี้เราก็จะเห็นว่าส่วนผสมทุกอย่างเนียนเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำออกมาคลุกข้างนอกนะคะ นำออกมาคลุกข้างนอกสักนิดหนึ่งแล้วก็จะตักใส่กระทงเพื่อนึ่งได้เลยค่ะ เนื้อขนมของเราเนียนมากเลยนะคะนักเรียน เดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยค่ะ แล้วเราก็จะนำไปนึ่งนะคะ ครูจะตักใส่ถ้วยแล้วนะคะ ตักใส่ถ้วยนะคะ ให้เกือบเต็มนะคะ ไม่ต้องให้เต็มมากนะคะ ให้เกือบเต็ม แล้วเราก็จะได้นำไปนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะฟูขึ้นมานะคะ ค่ะ ตักใส่ถ้วยค่ะ ให้ครบเลยนะคะ ก็ตักใส่กระทง สำหรับจะไปนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้น้ำเดือดนะคะนักเรียนน้ำต้องเดือดจัดเลยนะคะพอน้ำเดือดจัดแล้วเราก็จะนำไปตั้งไฟนะคะใช้เวลานึ่งประมาณ15นาทีค่ะถ้ามากนะคะ15นาทีแล้วเราก็ พอนึ่งไปประมาณ10นาทีเราก็จะเบาไฟลงนิดนึงค่ะแล้วก็นึ่งต่อไปอีก5นาทีนะคะไปค่ะเดี๋ยวเราไปนึ่งกันเลยนะคะน้ำเดือดแล้ว ครูก็นำขนมนึ่งแล้วนะคะเวลานึ่งอย่าลืมเช็ดไอน้ำที่ฝาลังถึงด้วยนะคะตอนที่เปิดฝาลังถึงนะคะ แล้วนำขนมไปนึ่งค่ะ เรานึ่งไปสักพักนะคะก็จะสังเกตนะคะขนมก็จะค่อยๆฟูขึ้นค่ะฟูขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ส่งกลิ่นหอมมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ทุเรียนที่ครูใช้นี่ถ้านักเรียนชอบมากกว่านี้ก็ใส่มากกว่านี้ได้นะคะ พอเรานึ่งไปประมาณ10นาทีนะคะ ขนมของเราก็จะฟูขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ฟูขึ้นมาเต็มถ้วยเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะ เบาไฟลงนะคะเพื่อที่จะให้ไอน้ำของเขาเนี่ยค่ะ ได้ไปประคบประหงมนะคะให้ทั่วชิ้นขนม ไม่อย่างนั้นถ้าเราไม่ลดไอน้ำความร้อนลงนะคะ ไอน้ำเขาจะพุ่งออกข้างนอกหมดก็จะทำให้ขนมสุกช้าและไม่ทั่วถึงนะคะ ตอนนี้ครบ10นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวครูจะเบาไฟลง5นาทีนะคะ สวยงามค่ะนักเรียนนะคะแตกตัวสวยงาม ครบเวลาแล้วนะคะ เราก็เปิดออกมานะคะ ตอนนี้เราจะสังเกตได้นะคะว่า ขนมของเราเนี่ยฟูมากเลยนะคะฟูเต็มที่เลยแล้วก็ส่งกลิ่นหอมด้วยนะคะ น่ารับประทานมากเลยค่ะ เห็นไหมคะสวยนะคะน่ารับประทานมากเลย อยากให้นักเรียนมาอยู่ใกล้ๆครูจังเลยหอมน่าทานมากเลยค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ เป็นยังไงคะ ทำง่ายเนาะไม่ยากเลยค่ะนะคะ ครูแกะออกมาให้อ้าวทีนี้สบายแล้วล่ะใครที่ไม่มีเตาอบนะคะก็สามารถที่จะทำได้ ค่ะ นี่ค่ะ นะคะแล้วก็แกะออกมาวาง เรียงไว้ได้เยอะแยะเลยค่ะแล้วก็ ลักษณะ นะคะเนื้อเค้กจะนุ่มนะคะนุ่มมากเลย เดี๋ยวเราจะมาชิมกันดีไหม ครูแกะออกมาก่อนนะวางเรียงไว้ เอาละทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเนาะ น่าทานมาก ดูสิคะ ดูเนื้อเขา โอ้โห น่ารับประทานจริงๆ อ่ะ กูจะเปิดออกมาเนาะ นุ่มอะไรอย่างนี้ โอ้โห ดูสิคะ นุ่มมากเลยค่ะ นะคะ นุ่มมากเลย อ่ะ ชิมก่อนนะคะ อร่อยมากอ่ะ นุ่มค่ะ นุ่มมากเลย ก็เป็นอันว่าขนมเค้กทุเรียนของเรานะคะ ก็สำเร็จเรียบร้อยลงไปแล้วนะคะ โดยไม่ได้ใช้เตาอบนะคะ เค้กทุเรียนของเราใช้นึ่งค่ะ ฟูสวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ ครูต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจนะคะ และช่วยสนับสนุนช่องเรื่องเล่าแม่ครูนะคะ พบกับครูใหม่ค่ะ ในรายการขนมต่อไป ท่านใดที่นำไปทำค้าขายก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น ท่านใดที่นำไปทำบุญสุนทาน ก็ขอให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลทวีผลบุญมากขึ้นค่ะ พบกับครูใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ